สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวของ Black Clover โดยเนื้อหาในคลิปนี้นี่ก็จะเป็นสปอยของ Black Clover ในตอนที่ 311 โดยมังงะในตอนนี้นี่มีชื่อตอนว่าการฟื้นคืนชีพ โดยเริ่มเนื้อหาในตอนนี้มาก็จะต่อตอนที่แล้วนะฮะ ที่หลังจากที่ยูโน่ได้มีความสามารถของกิมมอนทั้งสองเล่มเนี่ย หลังจากนั้นความสามารถของเขานั้นก็เพิ่มขึ้น จนมาทำให้เขาได้มีความสามารถใหม่ นั่นคือเวทมนต์ขั้นศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้เขานั้นสามารถจัดการและก็ทำลายหัวใจปีศาจได้ และหลังจากนั้นยูโน่นั้นก็ได้ฟันเซนอน จนหัวใจปีศาจของเซนอนนั้นถูกทำลาย และในท้ายที่สุดการต่อสู้ในครั้งนั้นยูโน่นั้นก็สามารถเอาชนะเซนอนได้สำเร็จ ซึ่งก่อนที่เซนอนนั้นจะถูกจัดการเนี่ย ดูเหมือนว่าเขานั้นก็จะพูดอะไรบางอย่างทิ้งท้ายกับยูโน่ไว้ด้วย หลังจากนั้นเนื้อเรื่องนั้นก็ได้ตัดภาพไปที่พวกแอตตานะฮะ หลังจากที่พวกเขานั้นต่อสู้เสร็จแล้วก็ได้รับการฟื้นฟู แต่ว่าในฉากหลังจากนั้นก็จะเห็นนะว่าจูเลียสนั้นมีสีหน้าเคร่งเครียดแล้วก็เหมือนกับว่าจะกำลังลำบากนะฮะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะว่าจูเลียสเนี่ยเป็นอะไรแล้วก็มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นที่นั่นกันแน่ และหลังจากนั้นก็ได้ตัดภาพกลับไปที่มอริส ซึ่งภาพของมอริสในตอนนั้นที่เรามองเห็น ร่างกายของเขานั้นก็ได้กลายร่างเป็นร่างปีศาจ โดยที่ในตอนนั้นหน้าผากของเขา มันก็ได้กลายเป็นปากขนาดใหญ่ แล้วก็ได้มีเขี้ยวของปีศาจนั้นงอกออกมานะฮะ ซึ่งดูเหมือนว่ามอริสนี่ก็จะเป็นหนึ่งคน ที่ได้ทำสัญญากับปีศาจลูซิเฟอร์ไว้ และเขาเนี่ยก็ยังพูดอีกด้วยนะว่าเขาไม่เหมือนกับดันเต้เพราะเขาเนี่ยสามารถใช้พลังของปีศาจลูซิเฟอร์ได้อย่างเต็มที่ และดูเหมือนว่ามอริสในตอนนั้นกำลังใช้ความสามารถของเขานั้นสร้างปีศาจระดับต่ำและก็ระดับกลาง เพื่อนำมาช่วยเหลือในการต่อสู้และคู่ต่อสู้ของเขาในตอนนั้นเนี่ยก็คือโดโรธี แต่ว่าดูเหมือนว่าเธอในตอนนี้จะได้รับบาดเจ็บหนัก แล้วก็ลงไปนั่งกับพื้นต่อหน้ามอริส และหลังจากนั้นมอริสก็ได้บอกนะว่าเขาจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายการเปิดประตูสู่โลกปีศาจ จากนั้นเขานั้นก็ได้สร้างปีศาจขนาดใหญ่สองหัวขึ้นมา และกำลังจะใช้มันในการจัดการโดโรธีนะฮะ แต่ว่าก่อนที่เขานั้นกำลังจะลงมือเนี่ย ลูซิเฟอร์นั้นก็ได้บอกนะว่า ถ้าเกิดประตูสู่โลกปีศาจบานที่2นั้นเปิดออก ร่างที่แท้จริงของเขานั้นก็จะสามารถออกมาได้ แถมมอริสยังหัวเราะแล้วก็บอกอีกด้วยนะว่า พวกเธอสามารถอยู่ดูการสืบทอดของราชาปีศาจได้นะ ถ้าเกิดว่าในตอนนั้นเธอยังมีชีวิตได้ก็ไม่ตายไปซะก่อน และหลังจากที่มอริสพูดจบ จู่ๆก็มีบางอย่างโจมตีเข้ามาหาพวกเขา และกลุ่มคนที่บุกเข้ามานั่นคือหน่วยกระทิงดำที่เหลือนะฮะ ที่บุกเข้ามาต่อสู้กับมอริสแล้วก็บอกนะว่า พวกเรามาหาแล้วหัวหน้ายามิ และเนื้อหาสปอยของ Black Clover ในตอนนี้ที่หลุดมานั้นก็จะมีเพียงเท่านี้ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเปิดตอนมานั้นก็จะเป็นการชัดเจนนะว่ายูโน่ในตอนนี้เขานั้นสามารถเอาชนะเซนอนได้สำเร็จ แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องราวคาใจนะฮะ ว่าทำไมจูเลียสถึงมีสีหน้าที่เคร่งเครียด ทั้งๆที่เขาในตอนนี้นั้นก็ไม่ได้ร่วมการต่อสู้ หรือว่าเรื่องราวพวกนี้มันจะมีความเกี่ยวข้องกับมอริสที่เขานั้นกำลังจะเปิดประตูสู่โลกปีศาจบานที่2หรือไม่ มันก็เลยทำให้จูเลียสได้มีสีหน้าเคร่งเครียดนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดประตูบานที่2นั้นเปิดออกเนี่ยเหล่าปีศาจที่แข็งแกร่งมากมาย รวมถึงร่างจริงของลูซิเฟอร์นั้นก็จะปรากฏตัวออกมาด้วย และพูดถึงมอริสนี่ก็จะเป็นเรื่องราวที่น่าตกใจนะฮะเพราะว่าจู่ๆนั้นก็ได้มีการเปิดเผยนะว่าเขาเป็นหนึ่งคนที่ทำสัญญากับลูซิเฟอร์ มันก็เลยน่าคิดนะว่าในตอนนี้ดันเต้นั้นตายไปแล้วหรือเปล่า หรือว่าความจริงแล้วเหล่าปีศาจเนี่ยสามารถทำสัญญาได้พร้อมกันหลายคนกันแน่โดยเรื่องราวพวกนี้ก็คงต้องรอเปิดเผยกันในภายหลังนะฮะ และในตอนนี้ก็จะได้มีการปูเนื้อเรื่องใหม่นะว่าถึงแม้ว่า Dark Triad ทั้ง3คนนั้นจะพ่ายแพ้เนี่ยแต่ว่าในตอนนี้ก็ยังมีมอริสที่ต้องจัดการและก็ประตูโลกปีศาจบานที่2นั้นกำลังจะเปิดขึ้น และคู่ต่อสู้ของมอริสในตอนนี้ที่เรามองเห็นเนี่ยก็จะมีหัวหน้าหน่วยนั่นคือโดโรธีกับหน่วยกระทิงดำที่เหลือที่บุกมา5คนนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าในตอนนี้คู่ต่อสู้ของมอริสมีทั้งหมด6คนที่บุกเข้ามาในตอนปัจจุบัน แต่ว่าก็อย่าลืมนะว่าเนื้อหาในตอนล่าสุด พวกของไอต้าที่กำลังฟื้นฟูพลังกับยูโน่ที่เพิ่งจัดการเซนนอนได้สำเร็จจากเหตุการณ์พวกนี้เนี่ยก็หมายความว่าผ่านไปอีกสักพักมันก็ไม่แน่นะว่ายูโน่และก็ไอต้าเนี่ยอาจจะมาสมทบในการต่อสู้กับมอริสหรือว่าถ้าเกิดว่าเหตุการณ์นั้นแย่ลงจนประตูสู่โลกปีศาจบานที่2นั้นเปิดขึ้นเนี่ยเหตุการณ์ในครั้งนั้นยูโน่และก็แอตตานะฮะในตอนนั้นอาจจะได้ร่วมมือการจัดการร่างจริงของลูซิเฟอร์ก็เป็นได้ เพราะว่ายังไงซะดูจากสถานการณ์ในตอนนี้แล้วนะฮะ ยังไงประตูบานที่2ของโลกปีศาจเนี่ยมันก็น่าจะเปิดออกและลูซิเฟอร์นั้นก็น่าจะได้ออกมาอยู่ดี โอเคและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเราส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ